ถ้าเราลองจุดเทียนในตอนกลางวันครับผม เราจะพบว่าแสงสว่างจากเปลวเทียนนั้น มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยครับผม เพราะว่าในตอนกลางวันนั้น มันมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์สาดส่องลงมาอย่างเพียงพออยู่แล้วครับผม ทำให้เทียนเล่มนี้ แม้ว่ามันจะสว่างเพียงใดก็ตามครับผม มันก็ไม่สามารถสว่างเท่ากับดวงอาทิตย์ได้ครับผม แล้วก็ถ้าเทียนเล่มนี้มันมีชีวิตจิตใจครับผม มันอาจจะรู้สึกว่าตัวของมันนั้นช่างไร้ค่าไร้ประโยชน์จริงๆครับผม ไม่สามารถสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ใดๆให้ได้เลยครับผม กลับกันครับผม ถ้าเราเอาเทียนเล่มนี้ไปจุดในค่ำคืนที่มันมืดมิดครับผม เราก็จะพบว่าแสงสว่างจากเปลวเทียนนั้น มันช่างมีคุณค่าและก็มีประโยชน์อย่างมหาศาลครับผม สิ่งที่ผมอยากจะบอกนั่นก็คือครับผม หลายๆ ครั้งเรามักจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุข ไม่มีคุณค่า และก็ไม่มีประโยชน์ครับผม เมื่อไหร่ก็ตามครับผม ที่เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เรารู้สึกไม่มีคุณค่า ไม่มีความสุข แล้วก็ไม่มีประโยชน์ครับผม จงออกมาจากสภาพแวดล้อมนั้นครับผม แล้วไปหาสภาพแวดล้อมใหม่ ที่จะทำให้เราสามารถแสดงคุณค่า แล้วก็ทำประโยชน์ได้ และเราก็มีความสุขได้ด้วยเช่นกันครับผม อย่าอยู่ในสถานที่ที่มันกัดกินวิญญาณของเราครับผม อย่าอยู่ในสถานที่ที่มันกัดกินจิตใจของเราครับผม จงไปอยู่ในสถานที่ที่ทำให้เรามีความสุข และก็ทำให้เรามีประโยชน์ มีคุณค่าครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ